ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ ใครกดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้า ASICS นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ เป็น Sky Elite เอฟ เอฟ ทู นะครับ นี่นะฮะโตเกียวนะครับ เป็นโตเกียว ตัวนี้เป็นสีที่ใช้ในโอลิมปิกนะครับ เป็นสีหลักในโอลิมปิกเลยนะครับ เป็นสี Sunlight Red นะฮะ นะครับ เราจะเห็นได้โอลิมปิกปีนี้ที่เป็นสีเนี้ยเป็นสีหลักเลยนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเขาจะใช้สีนี้เป็นสีหลักนะฮะ นะครับ ASICS ก็เป็นผู้สนับสนุนทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะ นี่นะครับ เรามาว่าได้เรื่องตัวรองเท้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Elite ตัวตัวสองแล้วนะครับ ตัวที่สองแล้วนะฮะ ตัวแรกเนี่ยเขาจะเป็นเป็น ผ้ายางๆนะครับยางๆหน้าหน้าผ้าเนี่ย แต่ตัวนี้เป็นผ้าล้วนละนะครับ เป็นผ้าล้วนเลย ซึ่ง ความคงทนมันทนกว่า ยืดหยุ่นกว่า ยืดหยุ่นกว่านะครับ นะทนกว่ายืดหยุ่นกว่า แต่ว่าก็มีน้ำหนักมากกว่าหนักนิดนึงนะ นะครับ แล้วก็ตัว safety เนี่ย ตัว twist touch เนี่ยนะครับ ตัวพลาสติกนะครับ ยาวมาถึงนี่นะ ซึ่งเพิ่ม เพิ่มความ ความ safe เข้าไปอีกนะครับ ล็อกมาถึงเกือบส้นเท้า พอส้นเท้าเขามี heel cup ตรงตรงเนี้ยที่แข็งอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ประคองมาถึงข้างหน้าเลยนะครับ ตัวรองเท้าใช้เป็น Flytefoam นะครับ ไม่มีเจลนะฮะ ซึ่งมันก็จะเบาขึ้น เบาขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับ พื้นก็เป็น non marking นะครับ ตัวรองเท้าเนี่ย ข้างเท้าด้านในตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับ อย่างยางเลย จะขึ้นโครงมาเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็น Dynawrap นะครับ Dynawrap มันเป็นเชือกที่อยู่ด้านในครับ ช่วยช่วยช่วยหลังหลังที่ให้รองเท้ามันติดกับรองเท้าไปหน่อยนะฮะ จะได้กระชับมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนังหน่อยนะครับเป็นหนัง หนังเทียมนะครับนี่ ก็จะเขียนโตเกียวนะครับ ตัวนี้เป็น limited นะ มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะบอกเลยนะครับ เพราะคราวที่แล้วออกมาเป็นสี Sunlight Red นี่เหมือนกันหมดไวมากนะฮะ เป็นรุ่นก่อนๆนะครับ แต่รุ่นนี้เป็น Elite ทู นะครับ ก็เพิ่งออกมานะครับ ใครที่เอาไปใช้เล่นแบบเนี้ยครับ ตรงนี้เป็นยางหนาขึ้นมาเยอะ เยอะกว่ารุ่นเดิมมากนะ นะครับ ที่ใช้ลากเท้าเนี่ยนะฮะ สบายนะ ไม่พังแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงหน้าผ้าเนี่ยทนกว่านะครับ ทนกว่า นะครับ นะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Asics Sky Elite เอฟ เอฟ ทู Tokyo นะครับ Limited Edition นะครับ จาก เจ แปน นะครับ แต่เป็นเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ